สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเราบริษัท JS Hydraulic จำกัดนะคะ สินค้าที่นำเสนอตรงนี้นะคะ คือลิฟต์กรรไกร 4 ตัน 4.5 เมตร แบบไม่ฝังพื้นนะคะ รุ่น LDJ 4T CB นะคะ คุณลูกค้า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้พี่ช่างมาแนะนำเกี่ยวกับลิฟต์กรรไกรตัวนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ อันดับแรกก็คือเรามาดูพื้นที่การวางลิฟต์ก่อนนะครับ ลิฟต์ตัวนี้จะมีความยาวทั้งหมดรวมสะพานอยู่ที่7เมตร20ครับก็คือพื้นที่ของลูกค้าต้องมีไม่ต่ำกว่า8เมตร
7 เมตร
ถึงจะวางลิฟต์ตัวนี้ได้นะครับ ความหนาของปูนก็จะ15เซนขึ้นไปติดตั้งได้ ลักษณะการวางของตัวลิฟต์ต่ำสุดก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
นี่นะคะ
การติดตั้งก็มีรางเก็บสายไฮดรอลิกให้ครับ ทั้งตรงกลางทั้งตู้ control ทั้งอันนี้ครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมก็คือระบบไฟ 220 โวลต์แล้วก็ 380 โวลต์ครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้ ระบบลมก็ใช้ไม่มากครับ ไม่เกิน 8 บาร์ครับ ก็มี copper ต่อให้ แล้วก็ลูกค้าก็วางเบรกเกอร์ไว้ใกล้ๆลิฟต์ที่จะติดตั้งนะครับ
โอเคค่ะ อันนี้เรามี copper ไปให้ลูกค้าเลยใช่ไหมคะพี่ช่างี
ก็คือม copper ตัวผู้ไปเสียบที่ตำแหน่งของลูกค้าใช่ครับ
ปั๊มลมของลูกค้า คือสายของลูกค้าคือเขาจะมี copper ตัวเมียไว้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับวิธีการใช้งานครับก็คือมีปุ่มขึ้นปุ่มลงปุ่มล็อกครับ
เนี่ยนะคะ
ตู้ control จะมี3ปุ่มอีกจุดหนึ่งก็คือเป็น option พิเศษจะเป็นแม่แรงยกกลางครับ
แม่แรงยกกลางจะอยู่อันนี้ตรงกลางที่ตรงนี้นะคะ
ปุ่ม control ขึ้นลงจะอยู่ติดกับตัวแม่แรงเลยครับโดยที่เราไม่ต้องมาเดินมากดที่ตู้ control ครับ
สีเขียวสีแดงตรงนั้นใช่ไหมคะพี่ช่างโอเคแล้วตัวโยกตรงนี้คืออะไรคะ
ใช่ครับใช่ครับ ตัวนี้เป็น safety ครับเวลาล็อกเวลาปลดล็อกก็คือตัวนี้จะมี safety ให้
แล้วก็ในส่วนของระบบลงที่พี่ช่างบอกเมื่อกี้ค่ะ คือเป็นการปลดล็อกเป็นการ safety lock ด้วยไหม
ใช่ครับก็คือลมจะมาใช้ในการปลดล็อกครับส่วนการยกจะเป็นแรงดันไฮดรอลิกครับ
อันนี้เรามีกระบอกไฮดรอลิกด้วยกันทั้งหมด
ฝั่งละ2ตัวแล้วก็มีแม่แรงยกกลางอีกตัวหนึ่งก็คือในตัวลิฟต์ตัวนี้จะมีกระบอกไฮดรอลิกทั้งหมด5ตัวครับ
5 ตัวนะคะ คุณลูกค้าแรงยกกำลังดีเลย
ใช่
เดี๋ยวเราให้พี่ช่างนะคะ ลองสาธิตยกรถขึ้นลงให้ดูนะคะ
สมมุติว่าลิฟต์เรียบกับพื้นเรานำรถขึ้นมาเรียบร้อยใช่ไหมครับแล้วก็กดปุ่มสีเขียวก็คือขึ้นครับ
นี่นะคะ
ครับกดค้างไว้เลยครับกดลิฟต์ก็จะดีดตัวขึ้นนะครับระยะต่างๆก็คือขึ้นอยู่กับลูกค้าสะดวกเข้าทำงานครับก็คือยกได้สูงสุด1.70
เนี่ยนะคะ
เมตรครับแล้วก็มี safety lock ทุกระยะให้ครับ
ค่ะนี่นะคะ ตอนนี้ลิฟต์ก็กำลังขึ้นนะคะพี่ช่างบอกว่าเราต้องกดค้างไว้ลิฟต์ก็จะ
กดทุกปุ่มก็คือกดค้างอย่างเดียวครับสมมุติว่าเราจะเข้าทำงานระดับนี้นะครับกดที่ปุ่ม safety lock จะมีปุ่ม safety lock ครับกดปุ๊บลิฟต์ไหลลงมานั่งล็อกครับทุก
เราอยากทำงานในระยะนี้กดปุ่ม safety lock
ได้ครับได้ครับก็คือทุกครั้งที่เข้าทำงานใต้ท้องรถก็คือต้องกด safety lock ทุกครั้งครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้ากดปุ่มนี้ครับค้างไว้เรามาดูแม่แรงยกกลางก็คือตัวนี้จะสามารถเลื่อนได้
นี่นะคะ
หัวท้ายเลยครับ ก็คือสมมุติว่าลูกค้าจะยกลอยล้อหลังก็คือสไลด์ไปข้างหลังได้ก็คือยกคู่หน้าก็เลื่อนมาข้างหน้าครับที่การยกก็คือเรากดที่สีเขียวเรากดที่ตรงนี้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเดินไปกดที่ตู้ control นะครับ
ก็จะทำงานสะดวกยิ่งขึ้นเนาะถ้าเป็นช่างที่ทำงานคนเดียวนะคะ
ใช่ แล้วก็ตัวนี้จะสไลด์ออกได้ครับ
มีตัวสไลด์ออกด้านข้างนะคะ
ข้อต่อตัวนี้จะมี2ตัวครับก็คือตัวนี้จะสไลด์ออกได้ซ้ายขวา นะครับพอเราได้ตำแหน่งระยะที่เราจะยกเราก็กดสีเขียวทีนึงครับ
ก็จะค่อยๆขึ้นไปรองรับตรงจุดยกเลย
พอยกขึ้นปุ๊บล้อก็จะลอยแล้วก็สามารถถอดล้อถอดอะไรได้
นี่นะคะพี่ช่างเรายกล้อหลังให้ลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะก็คือเหมาะกับการ service รถเปลี่ยนยางดูช่วงล่างช่วงท้ายอะไรต่างๆนะคะก็จะยกขึ้นมาได้ประมาณนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะโอเคค่ะพี่ช่างขั้นตอนต่อไปค่ะ
สมมติว่าเราทำงานเสร็จเราจะนำรถลงแล้วก็เหวี่ยงตัวนี้ขึ้นหน่อยหนึ่งครับแล้วก็สีเขียวก็คือขึ้นครับสีแดงลงครับกดที่ตรงนี้ได้เลยก็คือระวังหัวนิดนึงถ้าเรายืนทำงานตรงนี้ครับ
ครับ
ครับแล้วก็กดลงมา นี่ก็จะไหลลง ก็คือขึ้นอยู่กับลูกค้าจะยกหน้าหรือยกหลังอย่างเงี้ยครับสามารถเลื่อนได้ตลอดแนวลิฟต์เลยครับ พอลงเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็พับเก็บครับ นี่ก็พับเก็บได้
โอเคค่ะ
รถเตี้ยไม่ต้องกลัวว่าจะชนครับตัวนี้จะเรียบเสมอกับตัวลิฟต์
ก็คือหมายถึงว่าพวกรถโหลดใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับก็คือขึ้นได้ครับไม่ชนครับตัวนี้
ค่ะลูกค้าประมาณนี้เลยนะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีเครื่องตั้งศูนย์มีอะไรก็คือตำแหน่งที่จะวางก็คือเว้นระยะจากผนังออกไปนะครับ
ค่ะลิฟต์ตัวนี้นะคะใช้สำหรับตั้งศูนย์ล้อรถยนต์ได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าก็คือมีตัวเดียวจบเลย
ใช่ ก็คือ มีช่องให้วางถาดองศาต่างๆครับมีสไลด์หน้ามีสไลด์หลังสไลด์หลังสำหรับตั้งศูนย์ได้ครับน้ำหนักยกสูงสุดก็4 ตันครับ
4 ตันหรือ 4,000 กิโลกรัมนะคะคุณลูกค้าค่ะหน้าตาของลิฟต์ก็ประมาณนี้ค่ะพี่ช่างช่วยแนะนำวิธีการดูแลรักษาหน่อยค่ะ
ได้ครับ วิธีดูแลรักษาต่างๆก็มีหลักๆเลยก็คือจระบีทำข้อพับต่างๆที่มันให้ตัวที่มันเคลื่อนตัวได้ครับหลักๆก็คือจระบีอย่าขาดครับก็คือจะยืดอายุการใช้งานอันดับที่2ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกครับตามระยะที่บริษัทกำหนดไว้นะครับก็คือจะช่วยซับพวกซีลกระบอกไฮดรอลิกใช้งานได้นานกว่าเดิมครับ
ค่ะอันนี้น้ำมันไฮดรอลิกใช้เป็นเบอร์ 68 เหมือนกับลิฟต์
เบอร์ 68ครับเบอร์ 68ครับ
อ๋อเหมือนกับลิฟต์ทั่วไปเลยค่ะอันนี้ตัวนี้ใช้น้ำมันอยู่ประมาณกี่ลิตรคะ
ใช้อยู่ประมาณ20 ลิตรครับ
ประมาณ1ถังค่ะโอเคค่ะแล้วตรงตู้ control นี่เราต้องดูแลยังไง
ตู้ control ก็จะมีประตูปิดเปิดนะครับช่อง service ต่างๆก็คือเราเช็ครั่วซึมอะไรต่างๆได้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีตัววัดน้ำมันขาดน้ำมันเกินนี้ครับ
คือมีไปให้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็มีกรองดักน้ำด้านใน
อันนี้ก็คือมอเตอร์ด้วยใช่ไหมคะพี่ช่าง
ตัวนี้ใช่ครับจะเป็นมอเตอร์แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับก็คือระบุไว้ที่20 ลิตรนะครับปั๊มตัวนี้จะสะดวกในการ service ครับรั่วซึมแล้วก็สามารถดูได้เลยว่ารั่วซึมตรงไหนนะครับข้อต่อคือเอาออกมาดูด้านนอกให้
มีตรงไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่ช่าง
ก็คือขึ้นอยู่กับลูกค้านำลิฟต์ตัวนี้ไปใช้กับงานประเภทไหนครับใช้ได้ทั้งช่วงล่างทั้งตั้งศูนย์ทั้ง service อะไรต่างๆได้หมดครับ
ความหนาพื้นตัวนี้ต้องอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถึงติดตั้งได้คะ
15 เซนครับ15 เซนติดตั้งได้เลยครับ
อ๋อความหนาพื้น 15 เซนขึ้นไปเป็นพื้นเรียบเสมอกันไม่ลาดเอียงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ความสูงหลังคาเนี่ยมีจำกัดไหมคะว่าต้องสูงไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่
ความสูงของหลังคาของลูกค้าก็อยู่ที่4 เมตรนะครับเพราะว่าบางทีขึ้นรถตู้รถคอกรถอะไรต้องเผื่อระยะหน่อยครับ
อ๋อ โอเคค่ะลิฟต์กรรไกรตัวนี้นะคะรับน้ำหนักได้4 ตัน มีตัวแม่แรงยกกลางนะคะ สามารถสไลด์ไปมาได้ ระยะของตัวลิฟต์นะคะ อยู่ที่ 4.5 เมตร 4.5 เมตรในที่นี้ไม่รวม ramp เนาะพี่ช่างเนาะ
ใช่ครับ ก็คือ 4.5 เมตรจะเป็นระยะของ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะระยะตรงตัวสีแดงเนาะ
ตัวรับน้ำหนักครับ จากหัวถึงท้ายอยู่ที่4เมตร50ครับ แล้วก็ตัวนี้จะยืดลงมาอีกเมตร20เซนก็คือลาดเอียงสามารถลดเตี้ยไม่ต้องกังวลว่าขึ้นไม่ได้ครับ
โอเคค่ะ
ขึ้นได้100%ครับ
ขึ้นได้ 100% เพราะเรามีตัวแรมมาให้นะคะคุณลูกค้า
ใช่ ใช่
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของลิฟต์นะคะ เหล็กหนาแข็งแรงทนทานค่ะ ยกสูงสุดได้อยู่ที่1เมตร70เซนติเมตรนะคะ มีตัวลิฟต์ มีตู้ control ที่ช่างไปติดตั้งให้ถึงหน้างานทั่วประเทศไทยเลยนะคะ คุณลูกค้าติดตั้งพร้อมสอนวิธีการใช้งาน แนะนำวิธีการดูแลรักษาต่างๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถทักแชทหน้าเพจเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีทีมฝ่ายขายยินดีให้บริการตอบคำถามคุณลูกค้า หรือว่าข้อสงสัยเพิ่มเติมตรงไหนสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ